ทุกคนเคยเจอปัญหาตัวเตี้ยแบบโมบ้าง ส่วนสูงไม่เพิ่มสักทีเพื่อนก็ล้อว่าทำไมเตี้ยจังเลย ใส่กางเกงกางเกงก็ยาวกว่าขาอีก
ทุกคนรู้ไหมโมเตี้ยแบบนี้มานานแล้วนะ เครียดเหมือนกันนะเนี่ยอยากสูงเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะ
เอาไปเลย โปรทีน่า กินวันละ1ซอง เป็นแหล่งของโปรตีนและแคลเซียมสูง แถมยังเพิ่มความสูงได้อีกด้วยนะ
เอ้ยอยากได้อ่ะเอามา
มาด้วย
โมจะเอาอ่ะ
เอาไป1ซองพอ
ได้หนึ่งซองก็ดี เราก็จะมากินกันแล้วจะมาดูผลลัพธ์ภายใน3 วัน วิธีกินง่ายๆชงใส่น้ำเย็น
เจ้าตัวนี้คือผลิตภัณฑ์นมผงขาดมันเนย แคลเซียมสูง วิตามินดี B1 B2 สูง ไขมันต่ำ ที่สำคัญหอมด้วย คอเลสเตอรอลต่ำ โซเดียมต่ำ กินวันละ1ซอง แค่นี้ก็สูงแล้ว วิธีกินก็แสนจะง่ายดายตามคลิปวิดีโอเลยนะ
คืออยากจะบอกว่ามันหวานแล้วมันก็อร่อยมาก
ใครสนใจไปดูใต้คลิปนะ โพทีน่า
ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมที่เป็นนมผงอันเนี้ยทุกคนโมกินโปรทีน่าตัวเนี้ยใกล้จะหมดแล้วนะในเนี้ยมันเหลือแค่ซองเดียวเท่านั้นทุกคนดูดิ มันเหลือแค่ซองเดียวอะแล้วเดี๋ยวโมจะมารีวิวส่วนสูงที่โมกินเกือบหมดเนี้ยมาให้ทุกคนดูจากคลิปก่อนทุกคนคะอันเนี้ยคือส่วนสูงจากคลิปที่แล้วอันนี้โมวัดจากคลิปที่แล้วเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันดูว่า กินหมดมันจะสูงเท่าไหร่ เฮ้ยทุกคนมันสูงขึ้นจริงๆทุกคนคะนมผงขัดมันเนยตัวเนี้ยกินง่ายแล้วก็แถมยังเป็นแหล่งของโปรตีนแคลเซียมสูงด้วย
วิตามินดี B1 B2 สูง โซเดียมต่ำ แล้วก็ไขมันต่ำนะครับ
ใครสนใจนะคะทุกคนไปดูใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวโมจะกินซองสุดท้ายละ